สวัสดีครับ พบกับช่อง Ah Hao Malawa สำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะพาไปชมความงามของวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ครับ วัดพระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือก็มาเที่ยว มาทำบุญ มากราบไหว้กันได้เหมือนกันครับ ไปชมความงามแล้วก็บรรยากาศในวัดกันเลยครับ